สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการกินผงชูรสถ้าเกิดกินมากจนเกินไปแน่นอนค่ะส่งผลเสียต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีเคล็ดลับมาฝากกันด้วยว่าจะกินผงชูรสอย่างไรให้ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะในขณะเดียวกันค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามการรักษาโรคนอนไม่หลับของศาสตร์การแพทย์แผนจีนทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตของชาวเขาชาวดอยในพื้นที่ภาคเหนือที่เวลานี้บ้านของพวกเขาถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาติดตามในรายละเอียดด้วยกันช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดพูดถึงผงชูรสเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าเป็นผงปรุงรสอาหารที่แม่ครัวหลายคนนะคะค่อนข้างจะติดเวลาในการปรุงอาหาร ในขณะเดียวกันคนกินหลายคนก็ติดรสชาติของผงชูรสเช่นเดียวกัน ที่บางคนบอกว่าถ้าเกิดใส่ผงชูรสแล้วเนี่ยอาหารจะอร่อยมากยิ่งขึ้น รสชาติจะนัวจะอูมามิมากนะคะแต่บางคนเขาก็แพ้ผงชูรส ซึ่งก็จะมีอาการแตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนคนปกติธรรมดาทั่วไป กินผงชูรสมากจนเกินไป ก็ทำลายสุขภาพอาจจะเกิดผลเสียตามมาหลายอย่างค่ะ ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะมีข้อมูลรายละเอียดในเรื่องนี้มาฝากกัน พร้อมทั้งจะมีคำแนะนำด้วย กินผงชูรสอย่างไรไม่ทำลายสุขภาพไปติดตามด้วยกันค่ะ กินผงชูรสเยอะอันตรายหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่คนไทยหลายคนอาจจะกังวลหรือเคยสงสัยนะคะ เพราะว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยนิยมใส่ผงชูรสในอาหารเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ผงชูรสก็เป็นหนึ่งในเครื่องปรุงรสที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานค่ะ หลายคนมีความเชื่อว่าผงชูรสนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราในหลากหลายรูปแบบ ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตเป็นสารที่พบได้ในวัตถุดิบบางชนิด แม้ว่าโดยส่วนใหญ่การกินผงชูรสนั้นจะปลอดภัย แต่การกินมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียได้ ปกติแล้วการกินหรือการได้รับผงชูรสจากอาหารทั่วไปในชีวิตประจำวัน ไม่ส่งผลเสียหรือมีอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพ และไม่ได้ส่งผลให้ผมร่วง หรือหัวล้านแบบที่หลายคนเชื่อกันนะคะ เพราะว่าผงชูรสนั้นจัดเป็นโซเดียมชนิดหนึ่ง เมื่อเข้าสู่ร่างกายจึงไม่แตกต่างจากการได้รับเกลือ แต่ในบางครั้งและในบางคนการกินผงชูรสมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ดังนี้ค่ะ 1. ทำให้เกิดกลุ่มอาการ MSG หรือภาวะที่ร่างกายไวต่อผงชูรส อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อได้รับผงชูรสเข้าสู่ร่างกายมากกว่า 3 กรัมต่อมื้อ และส่งผลทำให้เกิดอาการปวดหัว รู้สึกตึงตามใบหน้า ตัวแดง เหน็บชาตามใบหน้า และคอ หัวใจเต้นรัว ง่วงซึม เจ็บหน้าอก และคลื่นไส้ค่ะ ก็มักจะเป็นอาการที่ไม่รุนแรง เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวและหายได้เอง ไม่อันตราย ไม่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษา แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามควรที่จะต้องระมัดระวังไม่กินผงชูรสมากจนเกินไป เพราะนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่พบข้อมูลที่แน่ชัดนะคะ ว่าผงชูรสทำให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้นได้อย่างไรค่ะ 2. อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงของภาวะความดันโลหิตสูง ภาวะความดันโลหิตสูงเป็นปัญหาสุขภาพเรื้อรังที่อาจนำไปสู่โรคเรื้อรังชนิดอื่นๆได้หลายโรค เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตค่ะ การศึกษาชิ้นหนึ่งได้ทดสอบผลกระทบของผงชูรสต่อระดับความดันโลหิตในผู้หญิงและผู้ชาย 1,227 คน พบข้อมูลว่าผู้เข้าทดสอบบางส่วนมีระดับความดันโลหิตสูงขึ้นหลังการได้รับผงชูรส โดยเฉพาะผู้หญิงและคนที่ใช้ยาลดความดันโลหิต แต่การศึกษานี้ใช้ปริมาณผงชูรสที่สูงเกินความเป็นจริงของปริมาณผงชูรสที่คนทั่วไปจะได้รับในชีวิตประจำวัน ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ข้อมูลนี้จำเป็นต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติมอีกมากค่ะ ถึงแม้ว่าการศึกษาเกี่ยวกับผงชูรสกับความดันโลหิตสูงโดยตรงจะยังคงมีอยู่อย่างจำกัด แต่ก็ควรระมัดระวังนะคะ เพราะว่าผงชูรสนั้นจัดเป็นโซเดียมประเภทหนึ่ง ซึ่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็ชี้ว่าการได้รับสารอาหารกลุ่มโซเดียมอาจเพิ่มความเสี่ยงของภาวะความดันโลหิตสูงได้ค่ะนอกจากนี้การศึกษาบางชิ้นก็ยังพบว่าการกินผงชูรสมากเกินไปอาจจะส่งผลต่อโรคหืดหอบ การบาดเจ็บในสมองและปัญหาสุขภาพอื่นๆได้ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดเกี่ยวกับผลกระทบดังกล่าวค่ะ วิธีการหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการกินผงชูรสเยอะเพื่อลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ ซึ่งอาจจะเกิดจากการกินผงชูรสมากจนเกินไป ก็อาจจะลองใช้วิธีดังต่อไปนี้ได้นะคะจำกัดปริมาณของผงชูรสให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะการปรุงอาหารรสจัดที่มักต้องใส่เกลือหรือน้ำปลาในปริมาณมาก การใส่ผงชูรสเพิ่มเข้าไปอีก จะยิ่งทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไปค่ะ ลดโซเดียมชนิดอื่น เช่นเกลือและน้ำปลา รวมทั้งลดปริมาณน้ำจิ้มที่ใช้กินคู่กับอาหาร ลองปรุงอาหารด้วยวัตถุดิบที่มีผงชูรสเป็นส่วนประกอบตามธรรมชาติ เช่นมะเขือเทศ เห็ด และชีส ซึ่งช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารได้ และยังได้ประโยชน์จากสารอาหารในวัตถุดิบอีกด้วย เลี่ยงการใส่ผงชูรสเมื่อทำอาหารให้เด็กๆ เพราะมีข้อมูลที่ชี้ว่าผงชูรสอาจจะไปกระตุ้นอาการโรคหอบและส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กค่ะ เลือกอาหารที่ระบุว่าไม่มีส่วนประกอบของผงชูรส หรือแจ้งร้านอาหารไปเลยนะคะว่าไม่ต้องการใส่ผงชูรสในอาหาร ใช้เครื่องเทศเพื่อเพิ่มรสชาติแทนการใช้ผงชูรส กินอาหารที่ปรุงน้อยหรือไม่ปรุงเลยเพื่อลดการได้รับโซเดียมมากเกินไป งดและจำกัดอาหารสำเร็จรูปและอาหารแปรรูป เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอก แฮม เบคอน อาหารกระป๋อง ขนมขบเคี้ยว เพราะอาหารประเภทนี้มีผงชูรสและโซเดียมสูง
แม้ว่าการกินผงชูรสเยอะเป็นครั้งคราวจะไม่ทำให้เกิดอันตรายอย่างร้ายแรง แต่ก็ควรระมัดระวังค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เคยมีภาวะไวต่อผงชูรสหรือมีความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง ถ้าหากกินผงชูรสแล้วเกิดอาการผิดปกติ อาการไม่ดีขึ้น หรืออาการรุนแรงขึ้น ก็ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างเหมาะสมด้วยถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา แต่สภาพอากาศส่วนใหญ่เรายังคงพบกับอากาศร้อนนะคะ หลายคนก็พยายามที่จะหาวิธีช่วยบรรเทาความร้อนในร่างกายให้ได้มากที่สุด วันนี้เราก็เลยมีวิธีที่ช่วยบรรเทาความร้อน พร้อมทั้งช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำได้ดีมากๆเลย นั่นก็คือการกินผักผลไม้ที่ช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำในร่างกายได้โดยเฉพาะดังนี้ค่ะ แตงกวาเป็นผักที่มีคุณสมบัติช่วยแก้กระหาย และลดความร้อนในร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะในแตงกวาจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง95%ดังนั้นจะช่วยลดอุณหภูมิของร่างกาย พร้อมกับช่วยลดการสูญเสียน้ำในช่วงที่อากาศร้อนจัดได้เป็นอย่างดีค่ะ ผักกาดแก้ว หลายคนอาจไม่คิดมาก่อนนะคะว่าผักกาดแก้วมีส่วนช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำในร่างกายได้ผักกาดแก้วปริมาณ 100 กรัมจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง 92.7 กรัมเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะเอามากินได้ทั้งแบบสด หรือนำมาปรุงอาหารก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ผักกาดแก้วก็ยังมีส่วนช่วยแก้อาการท้องผูก พร้อมกับช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วย สะระแหน่เป็นผักที่มีสรรพคุณช่วยดับร้อน ถอนพิษ ขับลม ขับเหงื่อ และรักษาอาการหวัดจากลมร้อนได้ดีมากๆ ซึ่งเราสามารถเอาใบสะระแหน่มาเพิ่มความสดชื่นหรือป้องกันภาวะขาดน้ำในร่างกายได้ ด้วยการใส่ในเครื่องดื่ม หรือในเมนูอาหารจำพวกยำ หรือลาบก็ได้เช่นกันค่ะ มะละกอจัดเป็นผลไม้ที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นในร่างกายได้ดีมากๆเลย เนื่องจากรสชาติหวานของมะละกอมีส่วนช่วยเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายได้ทันที หลังจากที่กินเข้าไป นอกจากนี้ก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง ช่วยแก้อาการท้องผูก และทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แตงโม ตามที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่าแตงโมจัดเป็นผลไม้ที่มักจะนำมากินเพื่อดับกระหาย เพราะมีส่วนประกอบของน้ำมากถึง92%ดังนั้นจึงช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น และคลายร้อนในร่างกายได้ดีมาก อีกทั้งแตงโมยังเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น จึงมักได้รับความนิยมในการเอามากินเพื่อลดความร้อนในร่างกายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากการกินผักและผลไม้เพื่อช่วยคลายร้อนแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยได้นะคะยกตัวอย่างเช่นอยากจะให้จิบน้ำกันบ่อยๆสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนที่เป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนอกเหนือจากนี้ค่ะก็สามารถที่จะกินของเย็นและใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆไปชุบน้ำเย็นนะคะเช็ดที่ใบหน้าลำคอลำตัวแขนขาและข้อพับต่างๆก็จะช่วยคลายความร้อนได้ดีทีเดียวเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่ใช้รักษาโรคนอนไม่หลับสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของคนหลังข่าวค่ะ คนทันโรค วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวนะคะ เพราะที่นี่สามารถที่จะรักษาโรคได้เหมือนกับแพทย์แผนปัจจุบันเลยค่ะ รักษาได้ทุกโรคจริงๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเรื่องของโรคนอนไม่หลับ เพราะจะส่งผลต่อองค์รวมของร่างกายในหลากหลายระบบทีเดียวนะคะ เริ่มต้นพอนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยระบบประสาทและสมองสมาธิความจำมีปัญหาแน่ๆค่ะ นอกเหนือจากนี้ยังส่งผลต่อระบบฮอร์โมนในร่างกายด้วยทำให้มีปัญหาทั้งประจำเดือนมาไม่ปกติสำหรับคุณผู้หญิง เป็นสิว ท้องผูก และอื่นๆอีกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาติดตามข้อมูลไปด้วยกันว่าศาสตร์การแพทย์แผนจีน สามารถที่จะวิเคราะห์ถึงสาเหตุของโรคนอนไม่หลับได้อย่างไรบ้าง แล้วการแพทย์แผนจีนจะเข้ามารักษาโรคนอนไม่หลับได้อย่างไรแบบไหน ลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ถ้าในโรคของการนอนไม่หลับอะค่ะทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะมองว่าเกิดจากการที่อินกับหยางในร่างกายอะค่ะเสียสมดุล เกิดจากการที่ มนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินไปพร้อมกับธรรมชาติได้ค่ะ เพราะว่าในคัมภีร์โบราณเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติค่ะว่าทั้งสองสิ่งนี้จะต้องดำเนินจะต้องสอดคล้องไปด้วยกัน ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนตามด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้นมนุษย์ของเราอะค่ะก็ควรที่จะต้องดำเนินตาม มีการตื่น มีการใช้ชีวิตประจำวัน มีการเคลื่อนไหว แต่ถ้าเกิดพระอาทิตย์ตกดินแล้วอะค่ะ ฉะนั้นมันเป็นตอนกลางคืนละ คนเราก็ควรที่จะเตรียมพร้อมที่จะเข้านอนเนี่ยค่ะ แต่ในอาการนอนไม่หลับเนี่ยก็คือการที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินไปตามวัฏจักรนี้ได้ สาเหตุก็คือเกิดจากตำแหน่งของหัวใจอะค่ะที่มีปัญหา แล้วก็จะมีความสัมพันธ์กับอวัยวะอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นตับม้ามไตหรือว่ากระเพาะอาหารค่ะ ซึ่งในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าหัวใจเขาจะไม่ได้มีหน้าที่แค่ดูแลการไหลเวียนของเลือดที่อยู่ภายในร่างกาย แต่เขาจะดูไปถึงในเรื่องของเสรินซึ่งเสรินในที่นี้ก็คือจิตใจค่ะ รวมไปถึงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้วยค่ะ ฉะนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับได้ถ้าหัวใจมีปัญหา เช่น ถ้าหากว่ามีไฟในหัวใจมากเกินไป หรือว่ามีเลือดหรือว่าชี่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้ไม่เพียงพอ ก็จะทำให้นอนไม่หลับค่ะ โดยสาเหตุอะค่ะก็จะเกิดได้จากในเรื่องของอารมณ์เป็นหลักอยู่แล้ว ผลกระทบทางอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความเครียดหรือว่าการที่มีความครุ่นคิด ความวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ ความโกรธ ความโมโห ก็ทำให้นอนไม่หลับได้ หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหาร รับประทานอาหารอิ่มเกินไป รับประทานอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ รวมไปถึงการที่เคยเป็นโรคต่างๆ ร่างกายมีการเสื่อมถอยตามธรรมชาติ รวมไปถึงการตรากตรำทำงานหนักก็ได้ค่ะ อาการนอนไม่หลับเลยเนี่ย คือโดยปกติแล้ว ถ้ามองในมุมแพทย์แผนจีน การนอนไม่หลับเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ ค่อนข้างมีความสำคัญกับทางร่างกายค่ะ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนเรานอนไม่หลับ แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือการทำงานหรือว่าสมดุลภายในร่างกายเนี่ยก็จะมีความผิดปกติ สิ่งที่กระทบเลยก็คือในเรื่องของระบบความคิดหรือว่าระบบเกี่ยวกับสมองค่ะ การความรู้สึกนึกคิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัญหาตามมา อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบกระเพาะอาหารก็จะทำให้มีปัญหาตามมาด้วย อาจจะทำให้มีภาวะน้ำหนักเกินได้ง่าย หรือว่าเกิดเป็นภาวะโรคอ้วนได้ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบผิวพรรณที่ตามมาได้ เช่น ตัวเมลาโทนินที่เป็นสารสำคัญในเรื่องของการนอนหลับอะค่ะ เขาสามารถที่จะช่วยปกป้องเกี่ยวกับตัวปกป้องผิวหนังอะค่ะ ไม่ให้แบบมันมีแบบสารอนุมูลอิสระมากเกินไป ฉะนั้นถ้าตัวเมลาโทนินเนี่ยมันเกิดน้อย มันก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยมีปัญหาได้ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยการรักษาโรคนอนไม่หลับสามารถทำได้หลายแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานสมุนไพรจีนหรือแม้กระทั่งการฝังเข็มเองก็ช่วยได้หลักในการรักษาของเขาก็คือการปรับสมดุลในร่างกายค่ะให้กลับมาสมดุลมากที่สุดแล้วก็จะเป็นการสงบจิตค่ะทำให้ใจเนี่ยสงบมากขึ้น อย่างแรกเลยนะคะสำหรับคำแนะนำก็คือการปรับในเรื่องของจิตใจค่ะในเรื่องของอารมณ์ไม่ควรที่จะวิตกกังวลมากเกินไปไม่ควรที่จะคิดมากเกินไปค่ะควรจะทำใจให้สบายๆที่สุดค่ะอย่างที่สองก็คือคนไข้ที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ยควรที่จะปรับในเรื่องของเวลาในการเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาที่ ประจำทุกวันค่ะเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยเขาเคยชินว่าเวลานี้ควรจะเป็นเวลาที่เขาต้องนอนเวลานี้ควรจะเป็นเวลาที่ต้องตื่นตามนาฬิกาชีวิตนะคะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารควรจะทานอาหารที่ไม่รสจัดมากเกินไปทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะค่ะ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในร่างกายให้หมุนเวียนได้ดีมากขึ้นแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมค่ะสภาพแวดล้อมในที่นี้หมายถึงความมืดหรือว่าแสงสว่างหรือว่าแม้กระทั่งเสียงที่สามารถมากระทบได้ค่ะ
อย่าลืมนะคะเมื่อร่างกายได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ได้ทานอาหาร3มื้อครบหลัก5หมู่และได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะจะทำให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณผู้ชมมีปัญหาเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วไม่สามารถจะแก้ไขได้ด้วยตนเองแล้วก็ต้องรีบปรึกษาแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเองค่ะ
ทีมวิศวกรสร้างสรรค์พร้อมลุยสนามเลือกตั้งกรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 8 ทีมวิศวกรสร้างสรรค์หนึ่งในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นการรวมตัวกันของวิศวกรทั้ง 7 สาขา ประกอบด้วย อดีตนายก เลขา และกรรมการสภาวิศวกร ผู้บริหารและอดีตผู้บริหารองค์กรหน่วยงานภาครัฐ และคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ รวมถึงวิศวกรรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความรู้ความสามารถเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ พร้อมที่จะทำงานบริหารสภาวิศวกรได้ทันที เพื่อรักษาประโยชน์ของสมาชิกสภาวิศวกรและส่วนรวม ซึ่งจะมีนโยบายหลักอยู่ 3 ประการได้แก่ 1. บริหารสภาวิศวกรอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล 2. เพิ่มความสำคัญใบประกอบวิชาชีพควบคุมทุกสาขา และ 3. ส่งเสริมการประกอบวิชาชีพของสมาชิกสภาวิศวกร ทั้งบุคคลและนิติบุคคล รวมถึงเน้นสิทธิประโยชน์ของสมาชิกสภา ทีมวิศวกรสร้างสรรค์จึงขอเชิญชวนเพื่อนพี่น้องสมาชิกสภาวิศวกร ให้โอกาสและสนับสนุนโดยเลือกทีมวิศวกรสร้างสรรค์ทั้งทีม ประกอบด้วยมาตรา 24 วงเล็บ 1 สายวิชาชีพ โปรดเลือกเบอร์ 13-22 และมาตรา 24 วงเล็บ 2 สายคณาจารย์ โปรดเลือกเบอร์ 6 ถึงเบอร์ 10 โดยท่านสามารถลงคะแนนเสียงได้ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-voting ที่ election.coe.or.th ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2565 เวลา 16 น.
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของเจ้าโลมาสีชมพู ซึ่งเป็นสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ 10 ตัว บริเวณด้านหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติ หาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ กลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ